สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BeamSensei นะคะบีมูチャンネルへようこそวันนี้มีเรื่องจะมาบอกทุกคนค่ะ今日はご報告がありますช่อง YouTube ของบีมมีระบบสมาชิกแล้วนะคะ BeamSensei チャンネルはメンバーシップを始めましたเย้ ก่อนอื่นขออธิบายก่อนนะคะว่าทำไมต้องมีระบบ Membership まずどうしてメンバーシップを始めたかということを説明したいと思いますในการทำคลิปคลิปหนึ่งนอกจากบีมจะต้องคิดคอนเทนต์แล้ว ยังต้องมีองค์ประกอบอื่นๆ อีกมากมายค่ะ一つの動画を出すのにコンテンツのアイディアはもちろんですが他にもいろんなものが必要になりますไม่ว่าจะเป็น例えばทีมงานถ่ายทำ撮影スタッフโปรแกรมตัดต่อต่างๆ動画編集ソフトค่าเดินทาง交通費สตูดิโอสタジオการขออนุญาตถ่ายทำต่างๆ เป็นต้นนะคะ撮影許可などですねซึ่งปกติแล้วบีมทำทั้งหมดนี้ด้วยตัวคนเดียวเลยค่ะ บีมก็เลยคิดว่าต่อจากนี้อยากจะทำช่องไปพร้อมๆกับทุกคน基本的に私が全部一人で行っています。そしてこれから皆さんと一緒にこのチャンネルを作っていきたいと思い、メンバーシップを始めました。ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง BeamSensei ให้มีคอนเทนต์ดีๆ พัฒนาคอนเทนต์ต่อๆไปมีคลิปเยอะแยะมากมาย ก็อย่าลืมมาสมัครเป็น member กันนะคะ BeamSensei チャンネルを応援したいと思ってくださる方はぜひご参加くださいซึ่ง Membership ของบีมจะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันค่ะบีมチャンネルのメンバーシップは3つのレベルがあります1รักนะ1つ目好き2รักมาก2つ目大好き3รักที่สุด3つ目愛してるทุกเลเวลจะได้รับป้ายชื่อพิเศษขึ้นข้างชื่อของทุกคน ซึ่งเป็นโลโก้ของบีมเองนะคะ และสีป้ายจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามความยาวนานของการเป็น Membership และยังสามารถใช้อีโมจิพิเศษที่เป็น original ของบีมเวลาที่พิมพ์โต้ตอบในแชทสดได้レベルを問わずメンバーであることを示す特別バッジがもらえます。ビームのロゴです。このバッジはメンバーシップに入っている長さによって色が変わります。 <laughs> そしてライブの時のチャットではビームのオリジナルスタンプが使えるようになります。สำหรับระดับที่ 1 รักนะอยู่ที่ 35 บาทต่อเดือนค่ะまずレベル1好き月に190円ですจะสามารถดูรูปพิเศษได้เฉพาะคนที่เป็น member เท่านั้น メンバー限定の写真が見られますระดับที่ 2 รักมาก 100 บาทต่อเดือนค่ะ レベル2大好き月に590円ですทุกคนจะได้ดู live stream สำหรับสมาชิกเท่านั้น メンバー限定のライブに参加できます。ระดับ 3 รักที่สุด 600 บาทต่อเดือนค่ะ レベル3愛してる月に2390円です。สำหรับเลเวลรักที่สุดนี้ ตลอดช่วงเวลาที่คุณเป็น member บีมจะเขียนชื่อ member เพื่อขอบคุณในท้ายวิดีโอค่ะ ยกเว้นคลิปไลฟ์สดนะ メンバーである限り動画作成の協力者としてお名前を動画の最後に記載させていただきます。วิธีสมัครก็คือเมื่อกดเข้าช่องบีมมาแล้วจะเห็นปุ่มสมัครอยู่ข้างๆปุ่มกดติดตามค่ะ สามารถกดสมัครกันได้เลย登録方法はビームチャンネルに入ってチャンネル登録ボタンの隣にメンバーシップのボタンがありますので、メンバーになってください。ซึ่งรายได้ที่บีมได้มาก็จะนำไปใช้พัฒนาคอนเทนต์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนี่แหละค่ะ ช่วย support ช่อง BeamSensei กันต่อไปด้วยนะคะ皆さんからいただいたサポートはチャンネルのために使います。メンバーシップよろしくお願いします。ขอบคุณค่ะどうもありがとうございました。